สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใหม่ ดาวิกายันไม่ใช่นางเอกมอม้าฤทธิ์เยอะแม่วีนเก่งลั่นถ้าทำตัวไม่ดีคงไม่มีงานวันที่สิบแปดกันยายนอยู่ดีๆก็มีงานเข้าสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่ที่ดูเหมือนว่าปีกระต่ายปีนี้เธอจะเจอกับมรสุมดราม่าโหมกระหน่ำลูกใหญ่ไม่หยุดไม่หย่อนหลังเคลียร์ดราม่าชาวเน็ตโยงใช้สมายเดอะสตาร์ทำงานให้จนตั้มโดมต้องรีบออกมาชี้แจงแล้วทว่าดราม่าเก่ายังไม่ทันจางดราม่าใหม่ก็เข้ามาอีกเมื่อสาวใหม่ ดาวิกาถูกโยงเป็นนางเอกดังมอม้าฤทธิ์เยอะกลางกองถ่ายมาสายอยากกลับบ้านก่อนขอเพิ่มค่าตัวแถมแม่วีนไปทั่วล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่ถูกโยงเป็นนางเอกมอม้าด้วยการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์มีข้อความระบุว่าเห็นมีอีกข่าวมอม้าคนก็พยายามให้เป็นใหม่พอเถอะนะคะหยุดโยงให้ใหม่เถอะแม่ไม่ไปกองค่ะแม่ใหม่โคตรน่ารักและไฟสองหน้าเป็นเรื่องปกติค่ะไม่งั้นหน้ามืดทำงานไม่ได้พร้อมฟาดประโยคเดือดถ้าใหม่ทำตัวไม่ดีไม่มีงานแล้วค่ะก่อนจะเสริมว่าขอบคุณทุกคนที่คิดดีกับใหม่นะคะพี่ๆที่อ่านข่าวนี้รบกวนแก้ไขให้ใหม่ด้วยนะคะตัวย่อเจ้าปัญหามอม้าไหนไม่รู้ไม่ใช่มอม้าใหม่จ้ะมีปัญหามาหาที่ห้องเบอร์หกนะพร้อมใส่อีโมจิมีดและกล่องทั้งยังมีการแซวให้มาห้องเบอร์หกซึ่งเป็นเรื่องราวของตัวละครตุ้มในเรื่องตลกหกเก้าเดอะซีรีส์ที่เธอแสดงนำแถมเจ้าตัวยังรีพายเสริมใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าแล้วตัวย่อนางเอกมอม้าอย่างบ่อยก่อนจะใส่อีโมจิหน้าเซ็งๆเอื้อมระอาคาดว่าสาวใหม่ ดาวิกาคงจะเหนื่อยกับมรสุมดราม่าจริงๆแถมล่าสุดสาวใหม่ยังโพสต์ภาพไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออีกด้วยโดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นใต้ภาพว่าขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและแฟนคลับใหม่ทุกคนนะคะคาดว่าเป็นการปัดเป่าสารพัดดราม่าและสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามากดถูกใจและแสดงความคิดเห็นกันสนั่นแห่แหนมาให้กำลังใจและขอให้เธอสามารถผ่านพ้นมรสุมดราม่าไปได้ในเร็ววันและมีความสุขกับชีวิตของเธอขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ